สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่1นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่เรียนที่นี่นะคะสวนสุนันทาศูนย์การศึกษาอุดรธานีค่ะ
อยู่สาขาอะไรคณะอะไร
อยู่ สาขาการจัดการการค้าค่ะ เริ่มช็อตไมค์แล้วค่ะทุกคน
ถ้าเกิดจะบริหารเงินรายเดือนให้พอใช้นี่ต้องบริหารเงินยังไง
ต้องถามนักบริหารของเรานะคะทุกคน
เป็นอะไรเป็นอะไร
เราต้องกินข้าวแค่สองมื้อนะครับ
มือละเท่าไหร่เท่าไหร่
ง่ายๆเลย มื้อละไม่เกิน50ครับ
500
ไปหาร้านข้าวราดแกงถูกๆมาแล้วก็ ไปกินทุกวัน
เบื่อไหมคะพี่
กินข้าวหน้าแกงกินเผื่อ
ไม่เบื่อครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันอร่อย
อะไรโอเค มีปักหมุดร้านไหมคะเผื่อแบบจะไปตามอะไรอย่างงี้
จำชื่อร้านไม่ได้ครับแค่เดินไปทุกวัน
อุ้ย
เอ้า เดินไปทุกวันวันจับ
อันนี้เจ้าของร้านน้อยใจแล้วนะคะ
นะหาทำนะ
ของนี่เหรอ ไม่รู้อ่ะปกติไม่พอใช้ แต่ละเดือนไม่พอใช้
อ่ะอย่างน้อยเลยก็ต้อง150อะแต่ต่อวัน
ก็ประหยัดต้องประหยัด
ใช่
ต้องประหยัดใช่
แค่นั้นแหละ
ก็วันหนึ่งก็กินข้าวคาบเดียวค่ะทุกคนเพราะว่าตื่นมาก็เที่ยงแล้ว
ต้องพยายามพยายามประหยัดที่สุด
นี่แบบอดเข่าบดมือเพื่อไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ179 คาบเดียว
อันนี้ยังถาม ถ้าเกิดมีปัญหากับเพื่อนร่วมห้องหรือเพื่อนร่วมกลุ่ม
คาบเดียว
ต้องทำยังไงต้องจัดการยังไงคะ
ถามอีกรอบ
ถาม เรา
ถามทุกคน
ถ้าเกิดเป็นนี่นะ ไม่คุยด้วยค่ะ
อันนี้
พูดเล่น ก็ต้องแบบว่าคุยกันก่อนถ้าเกิดมันคุยกันไม่ได้จริงๆก็ ไม่คุย
เอาเลยไหมนี่เหรอ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่
เราแก้ปัญหาทางอื่นไหมไม่ต้องคุยแล้ว
เราก็เข้าหาเพื่อนทางอื่นใช่ก็พูดคุยกันเหมือนเดิม แต่ อะไรในใจก็เก็บไว้ก่อนใช่
อันไหนควรพูดก็พูดไหนไม่ควรพูดก็อย่าพูด
ใช่ ดูมีสาระขึ้นอย่างค่ะ
ไม่มี
คนดูเยอะจัง
บอกแล้วช่วงนี้เพื่อนมันเราก็
คลิปน่ารักไหม
น่ารักน่ารักน่ารักแหละ
อันนี้เริ่มพูดไปเรื่อยของจริงแล้วนะ
ล่าสุดดูกันเอง
ปกติใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ แบบสำหรับช่วงที่มาเรียนมหาลัยเนี่ย
แบบประหยัดหรือไม่ประหยัดคะ
ไม่แบบของเรานี่แหละ เดือนละเท่าไหร่
อันนี้ผัดไป
ถามทุกคน
ถามทุกคน
แล้วใครได้ตอบก่อน
ใครตอบก่อนก็ได้
เว็บนั่นแหละเว็บตอบเลย
3,500
ต่อเดือนเหรอ
ใช้ได้ไงอ่ะขอเทคนิคก่อนค่ะใช้ยังไง
ถ้าวันละร้อยมันตกเดือนละ3,000ใช่ปะ
3,000
เสาร์ที่เรากลับบ้านเนี่ยเรากินข้าวอยู่บ้าน
อ๋อข้าวฟรี
เดือนหนึ่งก็มี
ข้าวฟรีอยู่บ้าน
4 อาทิตย์
แล้วนี่มีวันหยุดเยอะใช่ไหมเดือนนี้เป็นวันหยุดเยอะเลย
เออใช่
เราก็อยู่บ้านนาน
เดี๋ยวก็หยุด
ก็ได้กินข้าวฟรีนาน ก็ประหยัดตังค์
ถ้าเป็นส่วนตัวนี่คือไม่ได้กลับบ้านเลยก็คือใช้อาทิตย์ละพัน ไม่แล้วใช้อาทิตย์ละพันแล้วก็คือแบบว่า ซักผ้าอย่างเงี้ยซักเองค่ะทุกคนเราไม่ต้องใช้ตู้หยอดเหรียญ ก็ช่วยประหยัดเยอะเยอะขึ้น เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ไปไหน
แต่ละเดือนเนาะ ไม่พูดได้ไหมคะ
พูดไม่ได้ค่ะ ไม่มีเทคนิคให้ใคร
ค่าเล่าเรียน
ใช้ตามได้
ค่าเล่าเรียน
ค่าเราเรียน
สวยจังคะพี่กิฟเหลือง ใครอ่ะ
ชมตัวเองเนาะ ชมตัวเองเนาะ
คุณก็พูดใส่ไมค์
อ่ะมัน
ได้ยินไหมอ่ะได้ยินแหละ ได้ยินไหม
ได้ยินอยู่
แพทพูดดิ
ให้พูดอะไร
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินจ้า
ขอใจส้มคนละดวงได้ไหมคะพี่ๆดันฟีดให้หน่อยได้ไหม
อะโหลอะโหล
ไม่มีตังค์ดันเลย
ไม่มีตังค์จริงตังค์จะกินข้าวก็ไม่มี
แล้วใช้เงินเดือนหนึ่งใช้เดือนละเท่าไหร่
ต้องพูดไหม
อืม
ก็ประมาณ4,000ได้
หันหน้าไปนู่นค่ะ
เออ
4,000
4,000ได้ค่ากิน แต่ถ้า
เยอะนะ
ค่าเล่าเรียน
<laughs>
ก็เยอะอยู่
ค่าเราเรียน ค่าเราเรียนแหละ <coughs> แต่ของเราอย่าถามเลยนะทุกคนใช้เปลืองมากเลย
อืม
ตังค์ตอนนี้แบบไม่เหลือใช้แล้วอะ
นี่อันนี้
พูดหมด
ไหนอ่ะ
เอา
เล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้ตั้งนานเลยแต่ว่า
อะไรคะ
ขออนุญาตหลุดสคริปต์นิดนึงนะคะ
ไม่รู้อ่ะ
สคริปต์ที่ไม่มีสคริปต์
อืม
เหรอคะ
อะไรคือความมานั่งดูตัวเอง
ไม่รู้อ่ะ ก็อยากดูอ่ะ
แล้วไม่มีใครดูจะได้ไม่อาย
ใช่แล้ว
เราเอาคำถามที่อยากถามเลย
อืมอยากถาม
อยากถาม
ให้ถามอะไรไหมคะ
พี่ๆในไลฟ์มีใครอยากถามอะไรบ้างไหมคะ เผื่อมีคำถาม
อะไรคือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างเรียนมัธยมปลายกับเรียนชีวิตในมหาลัยของเรา
อือหือ
เจอผู้ชายเยอะขึ้นค่ะ
อืม
ได้ปรับตัวอะไรบ้าง
อ่ะพี่มดตอบบ้างพี่มดตอบบ้าง
ก็
เอา
ชื่อเขา
เอาสักคน
เออก็เรียนมัธยมก็ยังมีอาจารย์ที่คอยตามงานคอยตามเรามาเรียนแต่ว่ามหาลัยอาจารย์ไม่ค่อยตามนะคะทุกคนเราต้อง
เห็นคอมเมนต์
ช่วยตัวเองค่ะ ต้องพยายามมาค่ะแต่ก็
ไม่มี
ลาบ่อยค่ะ
ไม่มีคนดูมีคำถามเจ้าค่ะรับงานเทปูนไหมคะ
ใช่เหรอใช่เหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอ้ามีจริง
ไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้งแต่มันมีจริง
รับไหมคะ
อันนี้เริ่มแรง
ไม่ไม่อันนี้คือแบบ หารายได้เสริมให้พวกหนูใช่ไหมคะอันนี้คือคำถามอ่ะ
งานเหมาค่ะหกคน
มาดิสิ
เหมาได้นะคะพี่ดูทำหมดเลยพอดีร้อนเงิน
ไปเรื่อยละไปเรื่อยละเรากลับมาที่คำถาม
โอเคโอเค
ถ้าเกิดมัธยมกับมหาลัยมันก็ต่างนะขึ้นมหาลัยมามันมีรายได้ แต่ว่าตอนอยู่มัธยม ขอแม่
ใช่ เราก็ต้องประหยัดเยอะขึ้น
ใช่
แต่ทุกวันนี้ก็ขอแม่เหมือนเดิม
ก็ยังแบบยังพอมีรายได้เงี้ยมันก็ลด ค่าใช้จ่ายไปเยอะอยู่
ก็ได้อยู่
มาเรียนส่วนนั้นค่ะ
พี่เวฟยังอยู่กับเราไหมคะ
ถามอะไรเขา
ใครวะ
ยังอยู่ยังอยู่ค่ะยังอยู่
กูอยากรู้ว่าใคร
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ห้าม ไม่ได้อย่าพูดแบบนี้
เป็นอะไรมุกเด้อ
ไปเรื่อยละ
คิดว่าควรมีงบประมาณเท่าไหร่ ต่อเดือนสำหรับแบบนักเรียนมหาลัยเงี้ยนักศึกษาแบบเรา
ก็เป็นคณะเรา
ค่ะสำหรับเรานี่แหละ
ว่ามัน
ต่อเดือนนะคิดว่าควรจะมีเท่าไหร่
คิดว่าประมาณ ควรจะมี100,000นะ
ฮะฮะ
สำหรับเราไง
เออ เหรอ ใช่ไม่ผิด
ชีวิตจะง่ายขึ้นมากครับถ้ามีแสน
แบบใช้แบบฟุ่มเฟือยเวอร์อย่างนี้เหรอ
เราสาวงามกับชาย
ถ้าความเป็นจริงล่ะ ตอนนี้ได้แสน
มี 3,000ก็บุญแล้ว
อุ้ย ได้แสนเดียวแสนสาหัส
สวัสดีสาวสาว
อะไร
กับชายฉกรรจ์
ผู้อ่อนโยน
สวัสดีเราสาวงามกับชายฉกรรจ์ผู้อ่อนโยน
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มรัวแล้วเนี่ย
ถามได้นะคะพี่ถามได้นะ
รีวิว สวัสดีค่ะพี่อับดุล
พี่อับดุล
อืม คือใครอ๋อ
พี่ไม่ถามเลยถามเองค่ะ
กว้าง
พี่ช่วยคิดคำถามให้พวกหนูหน่อยพอดีว่าไม่มีอะไรพูดแล้วตอนนี้
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้ ขอคำถามหน่อยค่ะ
เฮ้ยมันไม่เห็นน่ะเน็ตน่ะ
เฮ้ย
คนกลางแถวหน้ายิ้มอะไรน่ะ
ปล่อยอย่างเงี้ย
จางไงดิ
เขาบอกว่าคนกลางแถวหน้ายิ้มน่ารัก
คนกลาง ยิ้มกตัญญูนะเรา
ยิ้มกตัญญูยังไง
ยิ้มกตัญญูแบบ ยิ้มไม่ดูน่ะยิ้มกตัญญูเลย
ยิ้มกตัญญู ยิ้มเห็นตา ยิ้มกตัญญูเป็นไง
เขาบอกว่าคนไทยชอบพูดไปเรื่อย
วิ
ไปเรื่อยจริงตอนเนี้ยไม่มีใครห้ามใครแล้ว
เริ่มจะเลื่อนละ
ใช่ห้ามไม่ได้แล้วตอนนี้
เริ่มจะเลื่อนละ
มีคำถามหนึ่ง
ขึ้น
ยิ้มกตัญญูยิ้มไม่ลืมตา
เอาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง
เออเขาบอกแล้วยิ้มไม่ลืมตา
อ๋อ
ฝึกแก
เราไม่เก็ตอ่ะ
โอ้ ย เล่นหลุดแล้ว
พี่ได้รับงานเทปูนนะคะ
เอาจังเลยดิ
สรุปพี่รับงานเทปูนไหม
คำพูดนี้ ใคร เขาเนี่ยทำดิ
อย่างเงี้ย
เอาใหม่เอามาคำถามนี้ใหม่
เอาคำถามใช่ปะ
คำถาม
คำถามแรกก่อนเหรอ
ใช่
ปรับตัวยังไงตอนมัธยมกับมหาลัยเหรอ
ใช่ เพราะว่าตอนมัธยมเนี่ยเราจะเรียน7
เออปรับตัวยังไง
ถึง 8วิชาไหมแต่ละโรงเรียนพอมาอยู่มหาลัยเรียนวันละวิชาหรือสองวิชาเองมันก็แบบ
มันสบายมันได้ทำเยอะ
นี่ มันรู้สึกว่ามันสบายเยอะ
มีเวลาว่างเยอะนะทุกคน
ใช่เวลาว่างเยอะ
แต่ว่าขี้เกียจเยอะขึ้น
จริง
ใช่
แต่ว่าเรียนมหาลัยมันก็ถามว่าหนักกว่าไหมหนักกว่าไหม
ทำให้เราเป็นคนขี้เกียจ
ก็
คิดว่าหนักกว่าปะ
ไม่ง่ายกว่าเยอะเลย
ใช่ปะ
รู้สึกว่ามันง่ายแต่ว่า มันแค่การฝึกงานปะ รู้สึกว่านอนน้อย
ไม่นอน
เพราะว่า
ไม่เกี่ยวกับการเรียนเลยนะ
มึงอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
เออไม่เกี่ยวกับการเรียนนะคะทุกคน
อะไรวะ
เกี่ยวกับตัวเองล้วนๆเลย
อ่ะ
สาวยอ น้องสายอ คืออะไร
สายย่อกาเซเดมอน
แปลว่าอะไร
จะลูก คืออะไร
แปลว่าอะไรอ่ะ หนูขอคำแปลด่วน
ถ้าเกิดเราไลฟ์เนี่ยเราดูคนคุยเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เราดูคนคุย
อุ้ย
นี่กูทำแต่คนคุยอย่างเดียวเลย
อุ้ย เอาแล้ว
ถ้าเกิดเราไลฟ์เนี่ยเราสามารถดูได้หมดปะว่าใครมาดูของเราบ้างอะหรือว่ามันดูได้แค่แบบ4-5เนี่ย
ได้ ดูได้นี่ไง
นี่มันขึ้นแค่7 คน
ถ้าเกิดเราเป็นคนไลฟ์
ขึ้นหมดเลย
นี่ขึ้นแค่7
เอาเหรอ
ใช่
คน
เรียนเสร็จยังภาษา
ของเรามันแค่ 5 คนอะ
เรียนเสร็จยัง
แต่ว่าในไลน์มันขึ้น9แต่ว่าในนี้มันขึ้น
คนคุยมาดูเหรอ
ไม่มี
อาจารย์คะ
อ่ะอย่าทำเนี้ย
ไม่ได้
หัวเวอร์
คนไทยพูดไปเรื่อย
เริ่มรู้จักเพื่อนใหม่ในคลาสหรือหอพักยังไง เรารู้จักกันยังไง
ยังไง เออเรารู้จักกันยังไงวะ
เราไม่รู้จักเลย
รู้จักหยกเพราะว่าหยกมาทักไลน์มา
เออใช่
ตอนแรกเราก็คุยกันมาเรื่อยแค่นั้นแหละ
เออใช่ ทัก
ก็ชวนกันกินข้าวแล้วก็ทำความรู้จักกัน
ทักเพราะว่า
แล้วก็ไปด้วยกันตลอดเลยทีนี้
เรามาด้วยกันสี่คนแล้วก็แบบเออเห็นเขาแบบเออผู้หญิงคนเดียวกลัวไม่มีเพื่อนก็เลยแบบเออทักไปชวนคุย แต่ทุกวันนี้ ก็คือเป็นเพื่อนกันหมดเลย
แปลว่าอะไรอ่ะ
อะไร
ใช่
น่ะเขาบอกว่าเสื้อขาวอะไรอ่ะ
หรือว่าใครวะ
ไม่ไม่
อะไรกับ อะไรกับกู
ไม่
เสื้อขาวดูแบบฮอตฮิตมากเลยค่ะตอนนี้
ฮิตเวอร์
จะมีคนจ้างมาเทปูนแล้วค่ะ
เฮ้ยเราจะได้อาชีพเสริมแล้วนะทุกคนสามารถแบบจ้างได้นะคะรับเหมา6 คน
ไม่เลยวะเนี่ย
ไม่เอา
เดี๋ยวว่าไหวหรอ
เรารู้จักกันยังไงนะเรา ที่เราเรียนด้วยกัน
กินส้มตำด้วยกันปะ
ไปกินเอาไปจบ
ใช่ใช่เราไปกินข้าวด้วยกัน
ไปกินส้มตำอยู่ไหนอ่ะ
ตอนย้ายหอใหม่
ตอนไปเดือนแรกหรือมั้ง
ทุกคนเราอยากรู้คำแปลอ่ะเราแปลไม่ออกเราไม่รู้เรื่องอ่ะ
วันแรกๆ เออแล้วตอนกินส้มตำเรากินกับใคร
อ้าวอ้าวนั่นแหละ
สรุปไปกินกับใครคะ
สรุป
ที่ไปตลาดไปตลาดแล้วก็
คืออะไรอ่ะ
กินข้าวด้วยกัน
ใคร
โอ้
ในนี้ไม่มีคนใส่เสื้อขาว
อะไร
มึงเอาปากกามาเขียนอีเสื้อตัวนี้สีดำบอกเงี้ย
เออ
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ฮะ
หรือเปล่า
เอา
อะไรอ่ะ อะไรหรือเปล่า
มีอะไรถามบ้างคะ ถามมาแล้วอ่ะ
พี่พี่มีอะไรจะถามพวกหนูไหมคะ
คนไทยชอบพูดไปเรื่อย
ไปเรื่อยจริง โดดปุ่นโดดพี่อยู่
อ่ะ จะรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าในขณะที่สร้างเพื่อนใหม่ยังไงดีเอา
ก็ต้องดูว่าเพื่อนเก่ากับเพื่อนใหม่เข้ากันได้หรือเปล่าจริงๆจะแคร์ความรู้สึกเพื่อนเก่ามากกว่าว่าเป็นเพื่อนกันมานานไงแต่ถ้าเกิดเขา เข้ากันได้ก็ต้องให้เขาแบบลองมาเล่นด้วยกันดูถ้าเกิดเข้าไม่ได้เราก็ต้อง เลือกแล้วแหละว่าเราจะเลือกเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่
เออ เอออันนี้รู้สึกมีสาระขึ้นแล้วนะคะ
แต่เราก็เลือกทั้งสองฝ่ายนั่นแหละทุกคน
อ่าถ้าเป็นพี่เวฟอ่ะ
ชวนกันมาเล่นเกมครับ
เอออัน
สไตล์ชายฉกรรจ์ไหมคะ
ใช่อันนี้แน่นอนเข้ากันได้ทุกคน
ชายฉกรรจ์ผู้อ่อนโยนนะคะ ตาย
แบบไม่ค่อยพูด
ก็ในความคิดผู้ชายผู้หญิงไง
ก็
แตกต่าง
ก็ใช
ผู้ชาย่ง่ายๆใช่ไหม
อืม
เรียวๆไม่ต้องคิดเยอะ
เลียวเวอร์
เออ
ไม้เลียวอ่ะตีตูดแหละ
อะไรอ่ะ
ช่วย support อะไรนะชายฉกรรจ์
ชายฉกรรจ์แต่งกายคล้ายหญิง ก่อนพวกหนูหน่อยได้ไหมคะ แต่งกายอุ้ย กายคล้ายหญิงพี่รู้ได้ไงคะ
จริง พี่รู้ได้ไงว่าเพื่อนหนูเป็นผู้หญิง
สามารถส่งของขวัญเพื่อเป็นค่าเล่าเรียนของพวกหนูได้นะคะพี่
ตอนนี้คือแบบ ขาดคนสนับสนุน
ค่าเล่าเรียนอยู่
โอ้ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ค่าเล่า เราน่ารักทุกคนเหมือนหญิงแท้กันมากเลยค่ะเฮ้ยขอบคุณค่ะพี่หนูเทคมาเยอะอยู่เหมือนกัน
พวกหนูใส่วิกค่ะพี่
ดีนะยังเป็นหญิงแท้อยู่
เหลือแปลงเพจ
อุ้ย
คิดว่าหารายได้พิเศษระหว่างเรียนได้ที่ไหนบ้าง
จ้างค่ะ
พวกก็พวกพาร์ทไทม์
พวกเราก็ไปฝึกงานที่เซเว่นอยู่แล้วเราก็ได้ประสบการณ์จากการฝึกงานอยู่แล้วเนาะ
เขาบอกว่าผู้ชาย
แล้วระหว่างตอนเรียนอ่ะ
ก็แบบว่าทำพาร์ทไทม์ไงแบบงานเซเว่นงานร้านอาหารอะไรแบบนี้ก็ได้ จริงๆคาเฟ่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันก็รับนะ
อ้าว
แต่ทำอะไรคะ
สวย
เด็กเสิร์ฟ
สวยทุกคนนะครับเฉพาะชุดไทย
สักพักหนูจะลองไม่ดูแล้วนะคะพี่
ได้นะหนูรับได้นะพี่
เห็นหนูด้วย
เวฟยิ้มมากที่เขาบอกว่าไม่ยิ้มเลย
อืม
ใครเอาบูลลี่เพื่อนหนูคะ
<laughs>
งอนนะคะไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวพี่เกดจะเล่นเกมให้ดูอันนี้หน้าใครแข็งสุดตัดออกนะคะ
เพื่อน
อุ้ย
ใครแข็งสุดตัดออกนะคะเดี๋ยวพี่เกดจะเล่นเกมให้ดู ไม่เห็นเหรอ
เออเราคนกลางอะไรอะอะไรวะ
พี่แองเจิลหรือเปล่า
เอา
ยิ้มกตัญญูจริง
อะไร
น้องคนกลางด้านหลังตั้งแต่เลิกแดนเซอร์บอลรับเงินไหทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
คนรู้จัก
เป็นยังไงบ้างคะ
ใครวะเขาน่าจะคนรู้จักหนูแบบ
ไม่
ไม่รู้ค่ะ
แจ่มแจ่มมาก
จำจะ
ก็มีคนดูเยอะอยู่นะ
ก็
ถามว่าอายไหมก็อาย <laughs>
อายอายมาก
สวนสุนันทาเป็นสง่าขึ้นชื่อลือชาเพราะ
เนี่ยหรือเนี่ย
ถามต่อค่ะเข้าคำถามเราเลย
โอ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ถามต่อถามต่อ
กลับมาก่อนนะทุกคน
ดึงสติค่ะ
เมื่อกี้ถามอะไรนะที่ถามไปเมื่อกี้
จำคำถามไม่ได้แล้วล่าสุด
ทำงาน
เออทำงานระหว่าง
สรุป
แล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ ก็พวกร้านอาหารพวกร้านหมูกระทะอย่างเงี้ย ถ้าเราจะทำอะ
แต่
แต่ก็ไม่ได้ทำ
ไม่ทำ
ไม่ได้ทำนะคะทุกคน
ไม่ได้ทำค่ะส่วนมากไปอุดหนุน
ถึง จะ เวลาว่างเยอะแค่ไหนแต่เราก็ นอน <laughs> เราเอาเวลาว่างไปนอนกันนะคะ
เอาประสบการณ์ฝึกงาน ประสบการณ์ฝึกงานเรา
ที่ไปฝึกงานมา2 รอบแล้ว
อะไรที่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำค่ะทุกคน
ได้ทำ
ก็เป็นอะไรใหม่ๆดี
ใหม่มาก
แบบใหม่แบบสับแบบจึ้ง
หญิงแกร่ง
แต่
ใครบอกงานไม่สบายคะไม่จริง
ไม่จริงเลย
ไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะทุกคน
อะไรนะที่ช่วยแชร์ไลฟ์ไปในเพจพระธุดงค์คนเล่นไสยศาสตร์ให้แล้วนะคะ
คือจะเป็นหมอผี
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่
หนูตื้นตันดังมากเลยค่ะ
ตื้นตันใจตื้นตันใจ
ทำไมไม่ฝันหายเลย
ถามหมดแล้วนะเนี่ย ถามหมดแล้วนะ จัดการความเครียดความกดดันที่เกิดขึ้นระหว่างเรียน ยังไง คะ
ถ้าสำหรับเรียนก็ไม่เครียดนะแต่ว่าถ้าไปฝึกงานก็แบบ
กินหมูกระทะค่ะ
แรกๆมันเรายังไม่ชินอะเนาะมันก็แบบก็
กินหมูกระทะกันนะทุกคน
ปรับตัวเยอะมากรู้สึกว่าแบบไปแรกๆแบบร้องไห้เลยนะอันนี้แบบร้องไห้ ร้องไห้แบบอยากกลับบ้านแต่ก็แบบผ่านจุดนั้นมาได้เพราะว่ามีเพื่อนร่วมงานที่แบบ ก็แบบคอยเป็นเพื่อนเราเพราะว่าต่างคนต่างไปคนละร้านมันก็แบบ เราไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่มันไม่ได้อยู่ด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยตัวเองแล้วมันรู้สึกแบบว่า เอ้ยมันต้องปรับตัวขึ้นเยอะมาก แบบ ต้องแบบอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ใช่
กดดันเวลากดดันทำไงคะ
กดดันเหรอ
อืม
อ่า ก็กลับมาด่าเพื่อนที่บ้าน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ลีนฉ่ำ
อันนี้ไม่ใช่
ถามครั้ง กลับมาเล่าให้เพื่อนฟังใช่ เราก็กลับมาเราก็ยังเจอกันเนาะ
ถามเว็บบ้างนี่
กินครับ
อ๋อ
เอออันนี้จริงเรื่องจริง
ปัญหาต้องมีทางออก
ปัญหาโลกแตกปัญหาโลกแตก
ถ้าไม่มีทางออก
ก็ออกทางเข้า
ทางเข้า
แน่นอน
อะไรก่อน จบด้วยการกิน
ปกติไม่เครียดอะ
ดีอะ
กินอย่างเดียวที่ครองโลกนะทุกคน
ผู้เครียดยังเรียนเครียดถึงผู้บ่าว
อีก3 นาทีนะคะ อีก3 นาทีนะคะ
อะไร
อีก3 นาทีก็ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ถึงตอนไหนกี่โมงอ่ะ
นั่นดิ
อาจารย์คาบเราไปกี่โมง
บ่ายโมงครึ่ง
ไม่อาจารย์ครับ
แม่อาจารย์จะสอนต่อ
แล้วถอนออกจากคาบนี้
ไม่อาจารย์นัดใหม่แล้วอะบ่ายโมงครึ่ง
ตอนนี้ต้อง
ใช่ แล้วเราก็ไม่ตอบอาจารย์
พี่ๆถามพวกหนูได้นะคะพวกหนูพร้อมตอบ
นี่ไง
จะปั่น
ไม่มีสาระมีสาระหนูก็จะตอบค่ะ
ตอบอย่างเดียว
อะไร
ปกติพวกหนูก็
แต่ว่าไม่มีคำถามเลยพี่ๆช่วยถามพวกหนูหน่อยได้ไหมหนูไม่รู้จะพูดอะไรกันแล้วเนี่ย
สนใจ
ติดเธอไม่ไหว ติดฝันอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหมหลอกเพลง
ถามหมดแล้วอะค่ะ
ทำอีกหรือเราจะลองตอบยาวๆดูแบบมีสาระจริงๆ
ลองตอบไม่มี
เอาแบบสาระแบบสาระ
เอาแบบ เอาประสบการณ์หน่อยไหมประสบการณ์
เล่าประสบการณ์เหรอ
เราตอบคำถามประสบการณ์แล้วเราจบแล้วนะคะโทษอีก5 นาทีค่ะ
เรา
กลับค่ะกลับ
ปักตะกร้าด่วน
ขายทุเรียน
ขายทุเรียน
ไม่
เดี๋ยวก็
อันนี้เริ่มหิวหรือเปล่า
ก่อนจะขายทุเรียนพี่ปอกทุเรียนเป็นไหมคะ
บอกได้
เอาประสบการณ์ค่ะ
อ๋อ ขายไงเราไม่ได้บอกว่าปอก
เล่าค่ะประสบการณ์
คุณแพท
หืม
เล่าประสบการณ์
ประสบการณ์
งานไม่ฝึกงาน
การไปฝึกงานเหรอคะก็ ตื่นเช้ามาก็ไปทำงาน
จบ
<laughs> แล้วก็ทำงานเสร็จก็กลับแค่นั้นแหละค่ะ
เพราะปกติไม่ตื่นเช้า
มาทำอะไรมาเรียน
อ๋อลืมไปว่าไม่ตื่นเช้าหนูตื่นบ่ายกว่านะคะทุกคนแต่ว่าทำงานบ่ายนะ อันนี้ไม่ใช่แหละ
ว่าแปลกๆแล้ว
จองชุดนักเรียนนะคะชุดนักเรียนเป็นอะไรอ่ะ
เอ้ย
เจ็บไข่
พี่ห้ามบูลลี่ชุดนักเรียนเพื่อนหนูนะไม่ได้
เอาพี่มดบ้างพี่มดบ้างประสบการณ์
<coughs>
ก็ดีก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
อืม
ก็ต้องปรับตัวอะไรปรับตัวใหม่ ให้เข้ากับทุกคนได้ เราจะเอาแค่ตัวเองก็ไม่ได้
ถ้าเข้าไม่ได้ทำไงคะ
เข้าไม่ได้ก็ออกค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่แล้วเราต้องสู้ต่อนะคะทุกคน
เรามันเลือดนักสู้
เก็บทุกคำดูถูกมาเป็นแรงผลักดันค่ะ
ใช่แล้ว เยี่ยมมาก
ได้เลย
ดันออก
ดันออกไปออกไปเลยนะ
อ่ะเอาพี่ชุดนักเรียนพี่ชุดนักเรียน
อีก 2นาทีค่ะ2 นาที
เอาพี่ชุดนักเรียนบ้างฮะ
ก็พูดไปแล้ว
เอาเหรอ
ก็เวฟไงเวฟก็พูดแล้ว
เอา
นี่ไง
พูดแล้ว พูดแล้ว
จะรู้ได้ไงว่าเพื่อนคนไหนไว้ใจได้หรือว่าควรระวัง
เออ โอ้โห
มันมองหน้ากันมันก็ไม่รู้หรอกใช่ไหม
แล้วแมง
มันก็ต้องลองเล่นด้วยกันก่อน
เออ
ถ้าเกิดแบบไม่ได้จริงๆก็ ออกมาซะ
ใช่
น่าจะ
เพื่อนที่ใจที่ไว้ใจได้
น่าจะเพื่อนที่มันเอาเงินคืนมั้งตอนมันยืมไม่ไว้ใจได้
<laughs> โอเคโอเค เอออันนี้จริงใจ คนที่ไว้ใจได้ที่เราไว้ใจได้ที่สุดคือตัวเองนะคะทุกคน
ถูก
จริงๆ
ไม่ควรไว้ใจใครนอกจากตัวเอง
ตัวเอง ไว้ใจตัวเองดีสุด
แต่ตอนนี้ตัวเองคือใครตอนนี้
<laughs>
ฉันนี่แหละที่เป็นคนอื่น
เสียงหัวเราะใครเหมือนสิบล้อขึ้นดอย
อุ๊ยเดี๋ยว คอม เมนต์นี้ อุ๊ยแรงมาก
อันนี้แรง
พี่พัน
แบบแรงสุด
ไม่มีสาระ ว่าเราไม่มีสาระของในเมนไม่มีสาระกว่า
ขอโทษที่หนูหัวแสบเกินไปค่ะ
หมดแล้วเหลืออีก1 นาทีค่ะ
ๆทุกคนคะจะจบไลฟ์แล้ว
หนูจะไปเรียนต่อค่ะหิวข้าวเดี๋ยวจะไปกินส้มตำ ของเพื่อนแล้วค่ะ
รายการพูดไปเรื่อยค่ะ
อันนี้กำลังนั่งจัดรายการอะไร
รายการพูดไปเรื่อย
แนะนำราชภัฏสวนสุนันทา
<laughs>
โอ้
ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเรียนที่สวนสุนันทานะคะดีมันดีค่ะ
มันจอยมากค่ะทุกคนมันจอยมันจอย
มันดีมันดีไปคิดอีกที
อยากให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ มันดีค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งใน มหาลัยค่ะ
มันสนุกดีค่ะทุกคน enjoy อยากให้ทุกคนมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับพวกเรา
อยู่ปทุมปะอยู่
อยู่อุดรค่ะ
อุดรค่ะเป็น
เป็นสวนนันอุดรค่ะสาขาเอศูนย์การเรียนของอุดรค่ะ
ที่จริงมันก็มีทุกที่นะคะ ก็ แนะนำทุกที่เลย
อ่าถ้า
ที่ไหนก็ได้
แนะนำที่นี่ค่ะ
แต่ว่า
อ่า
เนี่ยแต่ที่แนะนำแบบ
ถ้า สาขาหลักอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่
ถ้าอยากมาเรียนที่นี่ต้องทำไงบ้างคะพี่หมาย
สมัครเรียน
แบบถ้าไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีเงินแบบเฮ้ยที่ว่าแบบ เฮ้ยไม่มีค่าใช้จ่ายแบบเฮ้ยเราต้องทำยังไง
ก็สาขาเรานะคะมีทุนให้ค่ะ
อืม
แค่นี้แหละค่ะ
มีทุนให้ค่ะ
แต่มันจะมีอยู่ทุน
เอ้ยบูลลี่ชุดเพื่อนหนูอีกแล้วอ่ะ
สองทุนป่ะทุน 100%กับทุน
ครึ่งเปอร์เซ็นต์
70%
70%
ค่ะ
เออที่ต้องจ่ายค่าเทอมเอง
พี่บู พี่บูลลี่ชุดเพื่อนหนูอีกแล้วอ่ะ
เทอมละ 900 อันนี้พูดไปเรื่อยจังอ่ะ
พี่ชายตัดผมเองเหรอครับ
ไม่อันนี้มันเป็นเงาของหนังสือนะพี่
เรื่อยๆแล้ว
ยังไม่ได้ตัดเลย
ยังไม่ได้ตัด
อีก30 วิค่ะ
อยากไปเรียนก็เชิญนะคะ
เรา
ก็อยากเชิญชวนน้องๆเข้ามานะคะมาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกัน
มาได้นะ
Enjoy ค่ะทุกคน
Enjoy
สนุกค่ะสนุกค่ะ
สนุกสนุก
สนุก
Enjoy ค่ะ
แล้วก็
เราเรียนอย่างมีความสุข
เรียนไม่ยากไม่ยากนะคะทุกคน
เรียนไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยากค่ะขอแค่เข้าทุกคาบ
ไม่ยาก
เดี๋ยวก็ผ่านเอง
ใช่
ไม่ยากถ้าเราไม่ท
แล้วก็ส่งงานให้ครบด้วยนะ
อาจารย์ใจดีค่ะทุกคนอาจารย์ใจดีมาก
ใช่ ที่นี่ก็เป็นกันเองเนาะ เออ
เวลาเกาหัวต้องถอดวิกก่อนค่ะจริงๆมันไม่ต้องถอดก็ได้นะพี่ถ้าแบบว่ามันเกาไปอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกค่ะแต่ถ้าถอดมันก็ดีกว่า
ไม่ถ้าพี่เป็นกระเทยพี่ถอดก่อนก็ได้
พี่ อันนี้คือการเกาแก้เขินค่ะพี่
บอกตอนนี้ทันไหม
อุ้ย
ไปดีกว่าค่ะ
ไปแล้วล่ะ
สวัสดีครับทางคุณ
ลาเลยลาดิ
สั่งฟันปลอมทางโรงงานให้ทำเสร็จแล้วกรุณา
อะไรวะเนี่ย
รอรับวันนี้ด้วยนะครับ
โอ้ย
ใครสั่งฟันปลอม
เดี๋ยวนะ
หนูเองค่ะ
เออเพื่อนกูเล่าจบ
หนูเองพี่
หนูก็ได้ โอเคค่ะเดี๋ยวพวกเราไป
หนูเองค่ะ
โอเคค่ะทุกคน
ก่อน
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ